ป้า
อันนี้ไส้อะไร
อันนี้ไส้หมูหยองน้ำสลัดจ้าฝอยทองน้ำสลัดทัดง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง ฝอยทองเน้นๆมาอีกแล้วมื้อนี้พามากินขนมปังตะมุติมิอุสัตพี่น้องเบิ่งวิธีการแพ็คของเพิ่นเด้อตาฮักแห้งนี่เป็นแพ็คสูญญากาศซีลสองชั้นแบบนี้เลยเด้ซีลแรกสิเป็นถุงพลาสติกแบบนี้พี่น้องนี่
เห็นเขารีวิวเยอะ
มื้อนี้ เขารีวิวหลายจนแหวนเพชรนางอดใจบ่ได้รับแบบว่าซื้อฝากหมู่อยู่โรงหอกโรงงานซื้อแบบเป็นของฝงของฝากอะไรได้อพี่น้องเด้อมีวันเดือนปีเบิดอายุ เพิ่นสิบอกเลยวันเดือนปีเบิดอายุมีไม้จิ้ม ถ้าผู้ใดได้มาแล้วถ้ายังบ่ทันกินแนะนำให้ใส่ตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้อยู่ได้ประมาณ6 ถึง 7 มื้อ เป็นไส้หมูหยองน้ำสลัด นี่สิเป็นไส้ฝอยทองน้ำสลัดพี่น้องอยากลองเด้อพี่น้องเด้อไปกดมาลองมาชิมกันได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรพี่น้องคุ้มแน่นอนอัดมาเต็มกล่องอัดยัดพี่น้อง กับบรีวิวมาเลยเด้อโอ้เปิดออกมาก็สิมาเจอแบบนี้เลยพี่น้อง เจอแบบนี้เลย ใส่จุกๆแบบนี้เลยมีพลาสติกปิดหน้าอีกที่นึงพี่น้อง พลาสติกอยู่กล่องก็มีแล้วมีพลาสติกแบบนี้ป้า
อันนี้ไส้อะไร
อันนี้ไส้หมูหยองน้ำสลัดจ้าแบบนี้เลยมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆซูมซูมซูม ที่บอกว่าเปิดออกมาน้ำสลัดกับจุกๆแล้วพี่น้องหอมหวานของพิกัดตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรได้พี่น้องเขาจะทำสดใหม่ทุกวันพี่น้อง
คืออะไรคะ
หมูหยองน้ำสลัดพี่น้องก็ว่าผิดฝอยทองน้ำสลัดฝอยทองน้ำสลัดทัดง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้องจุกๆจากสิบอกว่าหนึ่งใบแดงหนึ่งใบแดงไปกดเอาพี่น้องตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรมาซิมมันกัดเด้อพี่น้องกล่องหนึ่งก็20ชิ้นพี่น้องอันไหนก่อนนี้นะซิมหมูหยองน้ำสลัดก่อนแถมไม้จิ้มน้ำเด้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ฝอยทองเน้นๆน้ำสลัดเยิ้มๆแบบเข้ากันฝอยทองเพิ่นหอมหอมพี่น้องหอมหอมกินลมควันแฮง แบบ แป้งบางนุ่ม นี่จะฝอยทอง เข้ากันแฮะ ฝั่งนี้เป็นฝอยทองฝั่งนี้เป็นหมูยองน้ำสลัดสามารถไปกดเอาได้ในตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรพี่น้องเลย แซ่บแฮง มาเบิ่งหมูหยองน้ำสลัดพี่น้อง มีน้ำสลัดเขาสิยุบซื้อนี่แหละมันเยิ้มออกมาข้างนอกเบิดแหม หมูหยองก็ให้แบบจุกๆเลย น้ำสลัดมันปูด โอ้ยเยิ้ม จะได้ หมูยองน้ำสลัดเด็ดขึ้นกัน สำหรับคนที่อยากลองอยากซิมขนมปังตะมุตะมิได้พี่น้องเลยสามารถไปกดเอาได้จ้ะ หนึ่งถาดหนึ่งกล่อง ได้เยอะๆแบบนี้เลยพี่น้อง น้ำสลัดเยิ้มๆ เดี๋ยวเขาลองกัดเครื่องเรา บีบมันจะออกบ่น้ำสลัด น้ำสลัด แบบนี้เลย บอกว่าสุดยอดแฮง กิน 3-4 ก้อนก็อิ่ม ไส้แน่นๆจุกๆแป้งหอมๆ ต้องขนมปังตะมุตะมิพี่น้องอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝอยทองเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆฝอยทองน้ำสลัด อร่อยหอมฝอยทองแบบ ได้กลิ่นแบบไทยๆแห้งพี่น้อง ไปกดมาลองมาชิมกันได้จ้าตะกร้าสีเหลืองตัวแหวนเพชรบ่ผิดหวังแน่นอนถาดใหญ่แบบนี้ อิ่มจุกๆไปเลยจ้า มาเบิ่งฝอยทองน้ำสลัดเดี๋ยวสิกัดว่าสิบีบน้ำสลัดออกบ่ เบิ่งน้ำสลัดเขา เยิ้มๆแบบนี้เลย ของฝอยทองนี่หลายแฮง รสชาติฝอยทอง ที่ออกหอมฝอยทอง หอมนุ่ม ไม่หวานมาก อร่อยอร่อยส่วนรสชาติหมูหยอง ก็จะได้กลิ่นของหมูหยอง บวกขนมปังแบบนุ่มอ่ะสำหรับคนที่แบบฟันบ่ดีก็กินได้อ่ะแป้งเขาอ่ะนุ่มแฮงหมูหยองก็นุ่ม น้ำสลัดนี่แบบ จะบอกว่าจังไหนวะมันเปรียบกับอีหยัง ที่เป็นเหมือนครีมหรือเป็นอีหยังแบบที่มันกินกับหมูหยองอ่ะ ที่เขากินกับแซนด์วิชน่ะ จุกสั่นเลยแซ่บ รวมๆแล้วแซ่บทั้งสองแล้วแต่คนมักพี่น้องแต่ว่าสำหรับคนรีวิว มักอันนี้ฝอยทองแซ่บแฮงหอมหอมกินลมควันได้กินแบบไทยๆแฮง อย่าลืมพี่น้องไปกดมาลองมาชิมกันได้ตะกร้าสีเหลืองต่อแหวนเพชรถาดใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องมักแบบใดมักรสชาติใดก็ไปกดได้หรือว่าอยากรีบซิมทั้งสองอันก็ไปกดมาทั้งสองอันพี่น้องอร่อยบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องไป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 กดเอา